ทุกคนทุกท่าน ช่วงเวลาต่อจากนี้ ขอเชิญพบกับ อีกหนึ่งบรรยากาศความสุขและความบันเทิง ผลงานการแสดงด้านหน้าเวที ในรูปแบบรำวงย้อนยุคร่วมสมัย ร้องสาวนางรำที่สวยสดงดงาม ล้วนคัดสรรมาให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติ ได้พบพบและสัมผัสสัมผัสณช่วงเวลาต่อจากนี้ เชิญท่านพบและสัมผัสกับพวกเราทีมงาน เพื่อนใหม่ น้ำเพชร ได้ณโอกาสนี้ เชิญครับครับ เรียนเชิญครับผมในช่วงนี้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านรวมไปถึงมิตรรักนักรำที่เดินทางมาจากต่างถิ่นต่างแดน รับชมความสวยงามด้านหน้าเวทีในช่วงนี้ กับบรรยากาศความสวยงามจินตลีลาการร่ายรำของน้องๆนางรำทั้งห้าคณะห้าเวที ในค่ำคืนนี้รับหน้าที่ส่งมอบความสวยงามด้านหน้าเวทีกับน้องๆนางรำทีมงาน พรสวรรค์บ้านใหม่ ขวัญใจตาลกง เพชรโสภาดาวดวงใจ น้องโบนภาพร และทีมงานชมพูนุช ส่งมอบความสุขทางด้านเสียงเพลงในค่ำคืนนี้ตลอดสี่ชั่วโมงเต็มกับเราทีมงานเพื่อนใหม่น้ำเพชร ขอบพระคุณไปถึงทีมงานเจ้าภาพกันด้วยนะครับที่ส่งมอบงานดีให้กับพวกเราในค่ำคืนนี้ ผ่านลงกันไปนะครับในบรรยากาศความสวยงามด้านหน้าเวทีนะครับของน้องๆนางรำด้านหน้าเวทีกันด้วยนะรูปแบบของการเปิดฟลอร์เปิดวงแล้วกันนะครับ เดินทางกันต่อครับผมในช่วงนี้เป็นการร่ายรำถวายมือบูชาครูนะครับในรอบที่หนึ่งกับจังหวะตะลุงในผลงานเพลงสาวทรานซิสเตอร์
ฉันคนชาวนาหน้าตาเซอฟังทานซิสเตอร์ก็พอใจ ไปไหนก็เอาไปด้วยขึ้นเขาลงห้วยก็เอาไปฟังเพลงตะลุงบ้านนาฟังเพลงตะลุงบ้านนาบางทีก็บ้าฟังไปร้องไป สาวตาซิสตาว่าน่ารักฉันไหม รักกันไม่ผิดหวังขอเพลงให้ฟังฉันก็พอใจ ขับร้องเพลงนี้ประกวดร้องเพลงวัดไหน เราก็ไป เลี้ยงควายไถนาหน้าเกี่ยวข้าวเปิดฟังกันเอาสบายใจ คุณพ่อฉันชอบฟังข่าวฉันกับพี่สาวไม่สนใจฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนาฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนาบางทีก็บ้าฟังไปร้องไป บ้านนาไม่ก็สตาดิโอไม่มีใช้ ถึงมีก็ไม่สนแต่เพลงสากลพุทธเป็นฟองไปพวกฉันมันบ้าเงินชอบทานสเตอร์ลูกทุ่งไทย เลี้ยงควายไถนาหน้าเกี่ยวข้าวเปิดฟังกันเอาสบายใจ คุณพ่อฉันชอบฟังข่าวฉันกับพี่สาวไม่สนใจฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนาฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนาเพราะว่าเราบ้าช่างเขาก็ไร บ้านนาไม่ก็สตาดิโอไม่มีใช้ ถึงมีก็ไม่สนแต่เพลงสากลพุทธปิดฟองไปพวกฉันมันบ้าเงินชอบทานซิสเตอร์ลูกทุ่งไทย
ส่งต่อกันในรอบที่สองนะครับกับผลงานเพลงในจังหวัดสามชาติ นำเสนอในผลงาน เลยชวนชม เจ้าช่อชวนชมลั่นทมหรือจะงามกว่า แม่ยั่วกันยาการดาที่ซ่อนกลิ่นหอมอยู่ในกระถางน้องก็ยังจะทองอยู่บ้านเศรษฐีน้องก็มีเชื้อหมอ หอมหัวละชวนน้องแก้มไม่มอมละชวนน้องเด็ดดม พี่เป็นคนจน หน้ามนหรือจะรักพี่ เจ้าช่อมาลี คนดีละกลัวพี่อกตรมพี่เป็นชาวสวนน้องก็ชวนให้ชมให้พี่ฝันหวานเดียวก็พาระทมดาวน้อยลอยลมให้รักลมจมรักดักดาน ฮิชิชิชา โอ้แม่เอวบางสำรวยสำอางชอ วันเมืองบนวิงวอนอดโอละปากหวานเจ้าเป็นหงเหินเขาก็เอาเงินหวานแม่คุณทูลหัวกลงจะกลัวลืมบ้านสวยเอ้ยนานายเจ้าคิดถึงบ้านจริงๆละเนอ เจ้าชอบชวนชมหน้าดมและเชื่อชมเก่ง พี่อยากจะฉีกรอยพิมพ์รอยยิ้มแก้มเธอจะรักจะหลงหรือก็คงจะเจอจะฝันจะหวานเดียวก็พาละเมอเพราะไร เงินบำเรอคนเสื้อคนเสื้อเธอหรือจะมอง เฮ้ยชิชิชา โอ้แม่เอวบางสำรวยสำอางชอ วันเมืองบอนวิงวอนอดอ้อละปากหวานเจ้าเป็นหงเหินเขาก็เอาเงินหวานแม่คุณทูลหัวกลงจะกลัวลืมบ้านสวยเอ้ยนานายเจ้าคิดถึงบ้านจริงๆว่าเนอ เจ้าช่อชวนชมหน้าดมและเชื่อชมแก้ม พี่อยากจะฉีกรอยพิมพ์รอยยิ้มแก้มเธอจะรักจะหลงหรือก็คงจะเจอจะฝันจะหวานเดียวก็พาละเมอเพราะไร เงินบำ เรอคนเสื้อคนเสื้อเธอหรือจะมอง ขอบคุณครับ ต่อน้องกันไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของการเปิดฟลอร์เปิดวงนะครับผมแล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นการร่ายรำถวายมือบูชาครูนะครับของเราทีมงานเพื่อนใหม่น้ำเพชรและน้องๆนางรำนะครับวันนี้สาวสวยทั้งห้าคณะห้าเวทีด้วยกันนะครับรับหน้าที่ส่งมอบความสวยงามในค่ำคืนนี้กับทีมงานของพรสวรรค์นะครับพรสวรรค์บ้านใหม่นะครับขวัญใจตาลกงนะครับเพชรโสภาดาวรวมใจน้องโบนภาพรนะครับแล้วก็อีกหนึ่งทีมงานกับทีมงานของชมพูนุชนะครับผมกราบสวัสดีกันด้วยนะครับอย่างเป็นทางการกับมิตรรักนักรำนะครับในทุกทีมงานกันเลยนะครับผมขออนุญาตใช้เป็นคำนี้แล้วกันนะครับเพื่อได้กล่าวทักทายนะครับกับมิตรรักนักรำทุกๆทีมงานได้อย่างทั่วถึงด้วยแล้วกันนะครับผม นะครับผม นะครับผมแล้วก็ท่านที่รับชมนะครับอยู่ทางด้านของเวทีนะครับของคุณพ่อเสรีกันด้วยนะครับวันนี้มหรสพมากมายกันเลย
ครับผม อ่า
นะครับผมให้พ่อแม่พี่น้องได้เลือกรับชมกันด้วยไม่ว่าจะเป็นตรงนี้นะครับในบรรยากาศของรำวงย้อนยุค
ครับผม
นะครับหรือว่าจะเป็นของอาจารย์เสรีรุ่งสว่าง
อ่า
นะครับแล้วก็มีหนังฉายกันด้วย
ครับผม
นะครับทางด้านซ้ายมือของผมนั่นเองนะครับถ้าทุกท่านนั่งอยู่ด้านล่างก็จะอยู่ทางด้านขวามือด้วยแล้วกัน
อ่า ครับผม
นะครับแล้วก็ขอบคุณไปถึงเครื่องดื่มนะครับอีกสักหนึ่งครั้งกันด้วยนะครับกับท่านหมอนะนะครับแล้วก็พี่มอง พี่มองบ้านไทยหลวงนะครับแล้วก็อีกหนึ่งท่านกับลุงทุยนะครับศิษย์วัดเจริญศรีด้วยแล้วกันนะครับในวันนี้ก็ร่วมสนุกกันแบบเต็มที่ไม่มีบัตรไม่มีตั๋วนะครับร่วมสนุกกันแบบฟรีๆกันเลย
ครับผม
นะครับเต็มที่กันไปนะครับแต่ว่าขออนุญาตนะครับขอความร่วมมือสักหนึ่งเรื่องแล้วกัน
ยังไงสิ
นะครับในส่วนของเหตุทะเลาะวิวาทด้วยแล้วกันนะครับก็ร่วมสนุกกันแบบสุภาพด้วยแล้วกันนะครับเอาความสุขกลับบ้านกันไปนะครับอย่านำความทุกข์กลับบ้านกันไปเลยนะครับร่วมสนุกกันแบบสุภาพหนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยกัน
ครับผม ครับผม
นะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายนะครับในค่ำคืนนี้ ค่อนข้างสูงนะครับใช้คำว่าสูงมากได้เลย
ครับผม
นะครับผมมีขั้นต่ำนะครับผมตั้งไว้ในส่วน standard ตรงนี้นะครับอยู่ที่หนึ่งล้านนะครับขั้นต่ำตรงนี้
ครับผม
นะครับอาจจะมีมากกว่านั้นนะครับอันนี้พวกเราก็ไม่ทราบรายละเอียดที่ชัดเจนขออนุญาตชี้แจงนะครับให้กับทุกท่านได้เข้าใจตรงกันด้วยก่อนที่จะไปร่วมสนุกกับพวกเรานะครับผมอ่ะในช่วงนี้ก็พูดคุยกันพอสมควรแล้วในเรื่องของรายละเอียดแล้วกันเรียนเชิญครับผมมาร่วมสนุกกันฮะ
อ่า ครับ
เปิดฟอกันหน่อยครับผมมีรักนักรำทุกคนทุกท่านนะครับมาร่วมสนุกกับเราในค่ำคืนนี้เป็นฟรีรำวงนะครับ ตั้งต้นกันในรอบนี้กับผลงานเพลงในจังหวะรำวงนำเสนอกันในผลงานเพลงรำวงดาวพระศุกร์จ้า วัสดีและยินดีต้อนรับกันด้วยนะครับกับมิตรรักนักรำและทุกทีมงานกันเลยนะครับ มา ร้องเพลงลำนำมาไรรำเฮฮาถึงดาวประสุขสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญา รมณ์ เราดาวพระสุขสมดังสมสุขและสนุกพิรมอยู่กับโลกโศกรวมรักทุกคนประจักษ์ความไมตรีรำวงคืนนี้สุขสีเรื่องรมเจป้าเจป้าเจป้าเรามาสุขใจเราไทยเรื่นรมรักชื่นชมอารมณ์สุขเออ มามา รำร้องเพลงลำนำมาไรรำเฮฮาถึงดาวประสบสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญา รมณ์ พริกพราวผู้ดาวประสบสมดังสมสุขและสนุกพิรมอยู่กับโลกโศกรวมรักทุกคนประจักษ์ความไมตรีรำวงคืนนี้และสุขสีเรื่องรมมาเจป้าเจป้าเจป้าเรามาสุขใจเราใจเรื่นรมรักชื่นชมอารมณ์สุขเออ ครับสวัสดีกับทีมงานหนองกล้วยสาวสวยกันด้วยแล้วกันนะครับ เชิญเชิญ ยินดีต้อนรับกับทุกๆทีมงานครับผมเข้าสู่รอระวงของเราทีมงานเพื่อนใหม่น้ำเพชรกันด้วยนะจ๊ะ มา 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 ร้องเพลงลำนำมาไรรำเฮฮาถึงดาวประสบสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญา รมณ์ เราดาวพระสุขสมดังสมสุขและสนุกพิรมอยู่กับโลกโศกรวมรักทุกคนประจักษ์ความไมตรีรำวงนี้และสมศรีเรื่องรมเจป้าเจป้าเจป้าเรามาสุขใจเราใจเรื่นรมรักชื่นชมอารมณ์สุขเออ มามา ร้องเพลงลำนำมาไรรำเฮฮาถึงดาวประสบสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญา รมณ์ พริกพราวผู้ดาวประสบสมดังสมสุขและสนุกพิรมอยู่ตักโลกโชกรวมรักทุกคนประจักษ์ความไมตรีรำวงคืนนี้และสุขสีเรื่นรมมาเจป้าเจป้าเจป้าเรามาสุขใจเราใจเรื่นรมรักชื่นชมอารมณ์สุขเออ พ่อจ๋าแม่จ๋าเพื่อนใหม่มาแล้วจ้า เรียนเชิญครับผมมาอ้าว รำวงกันต่อแล้วกันนะครับผมในรอบนี้นำเสนอผลงานเพลงใจหนาวขนาดทางรถ ใจนางมันดังรถช่างคนเลือจากคันนี้เจ็บปวดใจจังและช้ำชอกจริงๆเจอผู้หญิงรวดเร็วใจนางและขายดังรถเมียรักง่ายถ่ายเทไม่เห็นจริงและเห็นว่ารูปสวยเล่นรักรวย ใจจริงอยู่ในโนนะใจพี่นี่เปรียบดังรถบรรทุกรักหนักเต็มหลังหนักจนยางแบนลั่นเลี้ยวแต่เพิ่งคงไม่ถึงปลายทางวิ่งบนถนนและใจน้องนางแสนคนตลอดทางไม่ต้องได้รถพี่คงเล่งละไงท้องความไป ด้วยใจว่าหญิงเล่รวยยิ่งใดไม่ใจเจ้าตรงอยู่ดงละเขาป่านาสวนถึงใจยากจนละพ้นดินจะเริ่มพี่ก็ขอเชิญชวนบูชารักเจ้านานวลละแม้จนสิ้นลมไม่ขอห่างขอทอดดวงใจและมอบไว้ทุกอย่างแนบนางจนสิ้นลมปราณ ใจนางมันดังรถช่างคนเลือจากคันนี้เจ็บปวดใจจังและช้ำชอกจริงๆเจอผู้หญิงรวนดีใจนางและเขาให้ดังรถเมียรักง่ายถ่ายเทไม่เห็นจริงและเห็นว่ารูปสวยเล่นรักรวย ใจจริงอยู่ในน้อนะใจพี่นี่เปรียบดังรถบรรทุกรักหนักเต็มหลังหนักจนยางแบนและเลี้ยวแต่เพิ่งคงไม่ถึงและปลายทางวิ่งบนถนนใจน้องนางแซงคนตลอดทางไม่ต้องได้รถพี่คงเล่งละงายท้องความไป ด้วยใจว่าหญิงเล่รวยยิ่งใดไม่ใจเจ้าตรงอยู่ดงละเขาป่านาสวนถึงใจยากจนละพ้นดินจะเริญพี่ก็ขอเชิญชวนบูชารักเจ้านานวลละแม้จนสิ้นลมไม่ขอห่างขอทอดดวงใจและมอบไว้ทางแนบนางจนสิ้นลมปราณ
ลำวงสักช่วงแล้วกันนะครับผม ครับผมส่งกันต่อในจังหวะแสนบ้านนะครับในรอบนี้ขยับจังหวะกันขึ้นมาสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ส่งต่อในผลงานเพลงน้ำมันแพง น้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟมีอะไรเราก็เริ่มไฟใกล้จะไปอีกนิดชิดเข้ามาอีกหน่
น้ำมันมีน้อยมืดหน่อยละก็ทนเอานิดน้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟดูอะไรเหมือนก็มืดนิดถูกนิดถูกหน่อยอย่าถือมือมันชอบสะกิดถูกน้อยถูกนิดอย่าไปคิดอะไรเลยโอ้เราชาวนาชาวไร่ห่างไกลบางกอกนาไม่มีไฟฟ้าอย่าไปฝันถึงมันเลยเรามาจุดตะเกียงไม่ต้องเสี่ยงสามเชยแต่โอ้เอ้ยน้ำมันมาดันขาดแคลนน้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟควันใจไม่ต้องระแวงถ้าพี่ก้าวไกลล่วงเกินเชิญให้น้องรุมแชงความรักรุนแรงน้ำมันแพงดับไฟคือตาย ย่อบ้าน น้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟมีอะไรเราควรเริ่มไว้ใกล้เข้าไปอีกนิดชี้เข้ามาอีกหน่อยน้ำมันมีน้อยมือหน่อยเราก็ต้องเอานิดน้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟดูอะไรมันก็มืดนิดถูกนิดถูกหน่อยอย่าถือมือไม่ชอบสะกิดถูกน้อยถูกนิดอย่าไปคิดอะไรเลยโอ้เราชาวนาชาวไร่ห่างไกลบางกอกนาไม่มีไฟฟ้าอย่าไปฝันถึงมันเลยเรามาจุดตะเกียงไม่ต้องเสี่ยงตามเชยแต่โอ้เอ้ยน้ำมันมาดันขาดแคลนน้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟควันใจไม่ต้องระแวงถ้าพี่ก้าวไกลล่วงเกินเชิญให้น้องรุมแชงความรักรุนแรงน้ำมันแพงดับไฟคือตาย บะบะโอบะบะโอบะบะโอบะ แต่มาแล้วกันนะครับในรอบนี้ ชอบ ส่งท้ายกันในรอบนี้ในจังหวัดสามชาครับผมชมทุ่งกันหน่อยมา
จากงานนาและเมื่อเวลาเย็นเอาคุยแล้วพาจะถุยเดินเล่นลมพัดเย็น มาเดินเล่นไปตามคณะ แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายจะและลืมยา นั่งบนร้องอกอกเหมือนกันนะเป็นเกียรติลงจ้าก็เมื่อลาคนงา นกน้อยและบินจรนกเขาเคยคอนก็เมื่อต จะเคยลงทุกละพันละช่วยชุ่มช่ำสาวสาวอาบน้ำอยู่ที่ลำประดู ดูกันยังยังเดินเลี้ยวมองชมหาปลาตัวโต นกลอยนั่นตัวหอยโขง ลำประดงสาวอย่างคนลอยอะลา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 
อ๋อลิ้นดี
เที่ยวเรือเรือรองข้าวรวงสีทองมองสวายชูช่อ นั่นคันทะเลนังใครยกยอเสียงของไฟสีซอ เอาเพลงตะโล มันไม้และใจปองทาได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมพู สุขสุขสันต์ทั้งวันยานอารมณ์เป็นจังหวะตะลุงบนหลังควายยาม เฮ้ สิจากกันนะและเมื่อเวลา เย็นเป่าคุยแล้วพาเธอเดินเล่นลมพัดเย็น มาเดินเล่นตามคณะ เที่ยวเรือเรือรองเข้ารวงสีทองมองสวายชูช่อ นั่นคันไทยเลยนักไทยยกยอเสียงของไทยสีซอ มันไม้และใจปองทาได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมพู สุขสุขสันต์และทางวันยานอารมณ์เป็นจังหวะตะลุง บนหลังควายยามดี เฮ้ เสียจากกันนะและเมื่อเวลาเย็นเป่าคุยแล้วมาจะคุยเดินเล่นก็หาจะได้ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องตายเฮียเจอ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 
ผ่านพ้นกันไปนะครับในการประเดิมเวทีกับพวกเรากันด้วยนะครับผมเรียกเดี๋ยวเอากระเดื่องขึ้นที่กองหน่อยนะครับพี่แล้วก็คีย์บอร์ดลงที่หน้าพี่เนนมา อ่ะนะครับในช่วงนี้ก็เคลียร์เวทีกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับในเมื่อผ่านพ้นกันไปหนึ่งรอบ
ครับผม
นะครับเมื่อเสร็จสิ้นกันแล้วนะครับก็ต้องเคลียร์เวทีกันนะครับอาจจะมีลิ้นพันสักนิดหนึ่งต้องขอประทานอภัยกันด้วย
ครับผม
นะครับอ่ะลงกันก่อนสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าแหมพวกงานใกล้บ้านแป้งเปิ้งไม่ทาเลยนะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า เออ
ดำมาเชียว
ทาแล้ว
อ๋อทาแล้วโอ้ไฟไม่ดีโทษที
ที่บ้าน
อ่ะลงกันก่อนนะครับสวัสดีกันด้วยนะครับกับช่างภาพนะครับผมที่มาร่วมนะครับเผยแพร่บรรยากาศของรำวงย้อนยุคตรงนี้กันด้วย
ครับผม
นะครับที่